สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับอาร์ตี้ฟรีแมนนะครับใน CFM SUPHANBURI ครับ วันนี้นะครับเรามากับรถที่เรียกได้ว่าเล็กพริกขี้หนูครับ นี่ครับ Sportster Forty-Eight ครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับคันนี้ หล่อๆเลยครับ อ่า คันนี้นะครับมาพร้อมอ่า ครอบไฟหน้านะครับ พักเท้านะครับ แบรนด์ดังระดับโลก <laughs> อาร์ตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ ท่อนะครับ Vance and Hines นะครับ อ่ามีแกนเน็ต โช้คหลังครับ นี่คันนี้ใส่ Öhlins มาแล้วนะครับ แฮนด์นะครับ แฮนด์โหนแต่ง กรองอากาศนะครับ เอส เอ็น เอส นี่ แล้วก็มีนี่ครับ ชุดหลัง ชุดชุดตะแกรงหลังกับพิงหลังนะครับ หล่อๆเลยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ลองฟังเสียงกันดูฮะ ลั่นเลยครับ เครื่อง Evolution นะครับ พันสองร้อย ซีซี นะครับ รถนะครับวิ่งมา หกพันห้าร้อยสิบหก กิโลนะครับ อ่าใครสนใจนะครับ ผมเปิดราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจติดต่อได้ที่ผมอาร์ตี้ครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม สอง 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 ครับ เจ๊ติ๋มครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับ และก็ในบ้านฟ้า Facebook ครับพิมพ์เลย CFM SUPHANBURI นะครับแฟนเพจนะครับ สามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับ inbox เข้ามาคุยกันได้นะครับ เพราะรถร้านเรานะครับ สามารถจับไฟแนนซ์ได้เงินสดก็ได้นะครับ ดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และผ่อนได้มากสูงสุดถึง หกสิบ งวดนะครับ อ่า อยากจะรู้รายละเอียดดาวน์เท่าไหร่ผ่อนยังไงทักเข้ากัน เอ้ย ทักกันเข้ามาคุยได้นะครับ inbox กันเข้ามานะครับ อยากจะชมตัวจริงนะครับ พิมพ์ Google Map CFM SUPHANBURI ครับ มาลองขี่ลองคร่อมลองจับอย่างนี้ได้เลยนะครับ มาลองขี่ก่อนให้ชอบนะครับ และท่านจะรักเองว่ารถที่ CFM นี่โอ้โห ไม่ได้ดีแต่พูดนี่หว่า ตัวจริงแม่งก็เป็นอย่างที่พูดนี่หว่าอะไรเงี้ยนะไม่อยากพูดเยอะ มาดูตัวจริงนะครับ อ่ายังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กันไว้เยอะๆนะครับ และคลิปหน้าจะมีรถเจ๋งๆอะไรมาอีก เดี๋ยวพามาติดตามกันวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ